สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่องพี่น้องจองแจกเช่นเคยนะคะ
พี่น้องสองแสบนะเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาแกะกล่องจุ่มรูปหัวใจนะคะ
มาแกะ ลูกหมูได้นะคะ
เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างในนี่ก็เป็นตัวแบบนี้นะคะ
มีลูกอมด้วยค่ะ มันจะมีหลายแบบเลยนะคะ
มันจะมีลูกอมให้ด้วยนะคะ
มันมี
ตัวที่ผมได้เป็นตัวนี้นะคะ
นี่ด้วย นี่ ของก็หนูก็เคยได้มีสองตัวค่ะ ที่หนูได้มันเหมือนกระจกเลยอะค่ะ ลองเก็บดู
ได้เป็นตัวนี้นะคะนี่ครับ นี่นะคะ นี่ค่ะ เรามาแกะอันนี้กันเลยดีกว่าครับ
นี่เป็นรูปหมีเลยนะคะ น่ารักมาก มันมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะนี่สติกเกอร์
นะคะ
มันแถมใหม่ด้วยนะคะ
มีแบบนี้นะคะ
สติกเกอร์ค่ะ ตอนนี้ก็มี
มันจะเป็นสติกเกอร์เหมือนน้องเลยค่ะ
นี่แต่ว่าสติกเกอร์เป็นลายสีม่วงค่ะ
นี่ค่ะ
นี่
วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรอีกก็จะมารีวิวให้นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามด้วยนะคะอย่าลืมติดตามกดใจด้วยนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บาย